สวัสดีข้าพเจ้านะครับท่าน วันนี้เรามาอยู่กันในแมป obby obby มันต้องรีบยาก เมื่อกี้ผม ซื้อไอ้นั่นมา อะไรนะ เลือดไม่ลดเวลาเดินอะไรก็ไม่รู้เลเซอร์พวกนี้ obby ผมเล่นก็ดีเหมือนกันนะ พี่ผมก็เล่นเป็นเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ค่อยเป็นเยอะเท่าไหร่ ลืมใช้ชิปล็อกก่อน ครับ โดนอีกแล้ว เงินผมมีแค่นี้ช้อปปิ้งมี 1,000 ทำไมอ่ะ ผมซื้อไปหมดแล้ว ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง เป็นโหลดด้วย ไม่เป็นไร เลือดไม่ลดหรอก โอ้โห อ้าว อะไรตรงนี้ อะไร จอย easy ลองกดดิเป็นยังไง เข้ามา จอย easy เงียบที่ง่าย ลองดิ ลอง มันจะง่ายจริงไหม ปาด โอ้โห ไม่ต้องพูด ซื้อไอ้นี้สบายเลย <laughs> มันไม่ได้ยากอะไรนะ แต่มันยากอะ มันยากเหมือนเดิม มันไม่ใช่โหมดหรอก แค่มันเปลี่ยนด่าน มันเปลี่ยนด่านทุกคนไม่ต้องพูดเยอะ มันแค่เปลี่ยนด่านนะ ทุกคนอย่าคิดมากนะ มันเปลี่ยนด่านนะทุกคน ดู ขนาด เมื่อกี้ผมเปลี่ยนด่านนะทุกคน เมื่อกี้ผมเปลี่ยนด่านจริงนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับ easy เลยแม่ง ยังตายเหมือนเดิม ยังตกเหมือนเดิม ดูดูดู Normal โอ้โห ขนาดมัน ไม่ต้องเล่นละมั้ง ยากขนาดนี้ ปีเบาๆโอ้โห กด เซฟด้วย ขอเล่นอันนี้ละกัน normal อันเอาด่าน normal แล้ว มันก็ค่อยๆหาใน ตัว อันนี้แมปปกติเลยนะ ดำเนินการต่อ normal กด normal ดูครับ ดูครับ อันนี้อะไร อ๋อซื้ออะไรของมันมานะ save แล้วก็โอ้โหที่ไม่มี save ด้วย แล้วก็ทำให้มืดแล้วก็ความเร็ว speed ป่ะ speed ไหม ดูด ให้ทำไมดูด ตรงนี้ก็ยากแล้ว ตรงนี้ก็ยากแล้ว แม่ง โอ้โห ชิบหายแล้วนะ ผมขอเล่น easy เหมือนเดิมดีกว่า โหมด easy เหมือนเดิมดีกว่าไม่เป็นด่านต่อ เดินเดินเดินยากจังวะ มันยากจังวะ มันยากจังวะ มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย ซื้อให้หมดตูด save ต้องโดด แต่ไม่ตายก็ลำบากกันนะ ต้องเล่นใหม่อย่างนี้ไง เราต้องเลเซตสลัตเตอร์ ไม่ตกไม่ตก ปึ๊บ จึบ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  จึบ ตกเหมือนเดิมไหมจึบโดด ถ้ามัน ตกก็ไม่ตายก็ไม่เป็นไรนะก็วน500 บาทนะเลือดหัวใจแบบนั้นนะ500 บาท ดูเลย ไม่600ว่ะ โอ้ easy มันจะเป็น200ถ้า normal ก็จะเป็น500ชิบหาย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิ โดดตรงนี้ ไปตรงนี้แล้วก็ ยากเลย ยาก ยากนะทุกคน reset กัน ถ้ามา reset ต้องเล่นใหม่ครับ ตัวใครอ้วนก็ไม่รู้นะ ตกอีกแล้ว ด้านม่วงก็ลำบากเหมือนกันเนี่ย ปึ๊บ กดโดดแล้วทุกคน ด่านม่วงเกือบถึงแล้วนะ มันจะถึงแล้วว่า ด่านม่วงอะ reset ต่อครับผม ไปไหนวะ รู้แล้ว ตั้งบนนี้ใช่ไหม ไปตรงไหนวะนะ ใครซื้อมืดวะ ใครซื้อมืดวะ10 9 8 7ตัว กลายเป็นระเบิดโกโก้ครัน เอาปียังไง ไอ้สัตว์ อุ๊บกระโดด มันให้เพ อะไรตรงนี้ทำ แต่ ตายแล้ว ตายแล้ว ตรงแค่นี้ เปล่า โอ้โห ทุกคน คนนั้นโป๊ปะนะ ดูดิ ข้างซ้ายเนี่ย ไอ้ หน้ามันเบคอนน่ะ โป๊ว่าเปล่า ดันทำไมวะนะฮะ ชิบหาย โหไม่อยากปีนอ่ะ ก็ไม่อยากเปลี่ยนจริงนะทุกคน จริงนะไม่อยากเปลี่ยนจริง ขอแค่นี้เถอะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ผมจะไปแล้วนะครับบายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ดู